สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ช่องรายการคนกับป่าครับ มาพบพ้อพี่น้องคือเก่าคือหลัง กับบรรยากาศใกล้สิค่ำนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง การที่มีต้นไม้นะครับต้นไม้อยู่ข้างเฮือนแล้วก็ต้นไม้ที่บ่ได้ปลูกแต่เกิดเองนะครับ อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับที่ผมเห็นห้อยตัดนะครับ คือต้นกระถินนรงค์นะครับมันเกิดเองมันเมื่อ5 ปีที่แล้วนะครับ5 ปีผ่านไป ไว้เหมือนโกหกกับต้นใหญ่เพราะไรนะครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับมันเดมาหาหลังคาบ้านนะครับก็เลยต้องตัดออก แล้วก็ เพื่อให้ต้นไม้อื่นใหญ่นำนะครับผม มื้อนี้พามาบอกประโยชน์แล้วก็โทษของต้นไม้นะครับที่อยู่ใกล้บ้านหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับปลูกมาแต่เจ้าของเองนะครับ ครับตัวนี้คือหลังคาบ้านครับอยู่มองหนาตรงหนาผมนี่แหละหลังคาบ้านหลังคาเฮือนนะครับ ของสวนวสันต์ดาวเทียมเป็นครัวนะครับหมองนี้ครัวแล้วก็หมองพักผ่อนหมองคิดเขา เป็นหลังบ้านนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมปลูกไว้เมื่อ5 ปีที่แล้วนี่คือต้นติ้ว ต้นติ้วนั้น ตัดออกแล้วนะครับมาติดสายไฟนำอย่างนำ ปักพร้าวนี่ก็5 ปี6 ปีนะครับ6 ปีนะครับเพราะปลูกก่อน บักพร้าวนี่ปลูกก้อนสวนนะครับปลูกก้อนสวนตอนนั้นยกบ้านนี่บ่ทันได้ปลูกบักพร้าวโอ้บ่ทันได้เฮ็ดสวนข้างหลังนี่นะครับเนาะทันได้ปลูกต้นไม้ ถมที่ปลูกบ้าน ก็เป็นหน่วยได้กินได้3 ปีแล้วครับหน่วยดกแน่บ่ดกแน่ ก็ย้อนจากว่าหนึ่งนะครับ นี่ครับหน่วยหน่อยแน่ใหญ่แน่นะครับ หนึ่งนะครับแสงบ่พอนะครับแสงบ่พออาหารพอแน่นอนแต่แสงบ่พอนะครับเนื่องจากว่าที่ผมบอกให้ฟังเทื่อแรกนะครับว่าต้นกระถินนรงค์นะครับมันเกิดเอง นี่สูงขึ้นมาคุ้มเลยครับคุ้มต้นไม้ต้นบักมี่ก็บ่เป็นหน่วย บักพร้าวก็เป็นหน่วยแน่บ่เป็นแน่นะครับมันบังแสงแดดแห้ง อีกอย่างกับใบก็หล่นใส่หลังคานะครับแล้วก็ คือขันเอาไว้ใหญ่กว่านี้ อาจสิตัดยากนะครับนี่ผมขึ้นไปตัด 2-3 ท่อนนะครับถึงเอาลงได้ส่ำนี้ ก็ปลอดภัยดี ตัวเรามีหักเครื่องหนึ่งหักป้ายนะครับบ่เป็นหยัง แต่นี่ก็เลยว่า พี่น้องท่านใดที่มีต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มสูง งาสูงงาเต็งเก่งการสาขาหลายๆนะครับพยายามอย่าปลูกไกลบ้าน ไกลหลังคาเฮือนแล้วก็อย่าให้มันคุ้มต้นไม้ที่เป็นไม้ผลนะครับ บ่ได้กินหน่วยเลยนะครับ บางมีบ่เป็นหน่วยครับปกติรุ่นนี้สิเป็นหน่วยแล้วนะครับ5 ปีผ่านไป บักเขียบอยู่ข้างๆนี่ก็บ่เป็นหน่วยนะครับ ก็เลยว่าตัดถิ่ม ตัดออกเฮ็ดทานครับบ่ได้ตัดถิ่ม ตัดลงเพื่อเฮ็ดทานแล้วต้นมันก็เฮ็ดอย่างอื่นนะครับเป็นซอยไปเฮ็ดอย่างอื่น ไม้เนื้อแข็งนะครับไม้กระถินนรงค์เนื้อแข็งนะครับ5 ปีผ่านไปนี่โอ้ผมบอกเลยว่าแข็ง มีแกนแล้วนะครับผม ผมเคยตัดต้นหนึ่งครับเมื่อ2 ปีก่อนอันนั้น7 ปีนะครับ7 ปี ก็เฮ็ด เถียงนาหน่อยหลังหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่งามันเลยครับเด้องามัน2 งา ขันพอมีเลยหน่อยซ้อยนะครับซ้อยเฮ็ดเป็นไม้นั้นไม้นี้ได้สบายๆเลยนะครับ ลำต้นนี่อยู่กับมัน ขันว่าต่ำนิ้วกับประมาณหนา6นะครับ6 นิ้ว6 นิ้ว พาเฮ็ดซ้อยไม้หน่อยไม้นี่ได้หลายหลายอย่างนะครับ เป็นไม้ตรงไม้เส้นก็ได้นะครับเพื่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเฮ็ดเถียงนาเฮ็ดขอเป็ดขอไก่นะครับ ฟืนนี่ครับฟืนสุดยอดครับเรื่องทานแกงแห้ง เป็นทานที่แกงแข็งแข็งแกร่งน้องๆไม่บกนะครับเทียบติดกับไม้บกนี่เลยครับ ไม้กระบกพี่น้องสูจักดีนะครับเนาะ มองนี้ก็ขุดสาไว้ก่อนเฮ็ด ก่อนปลูกป่านะครับขุดสานี่ สาตัวนี้นี่ประมาณ9 ปีนะครับ9 ปีให้หลังขุดก่อนเฮ็ดโคกหนองนาหรือเฮ็ดปลูกป่าอีกนะครับ ขุดแล้วก็ บ่ได้รักษาปานใดนะครับป่าก็ปล่อยตามธรรมชาติคิดตามธรรมชาติ ช่วง3 ปี4 ปีหลังมานะครับแต่ก่อนผมเลี้ยงป่านะครับ ก็เลยสิตัดกอไผ่นี่ออก ไผ่นี่ก็ปลูกเมื่อ5 ปีที่แล้วครับบังลมปลูกเพื่อบังลมนะครับลมแห้ง ก็ต้องตัดออกเพราะสิ ทำการเลี้ยงป่า คือเก่านะครับเลี้ยงป่าคือสมัยตะกี้คือ5 ปีที่แล้วนะครับเคยเลี้ยงป่าได้ขายได้กินนะครับ ก็เลยต้องตัดออกก่อน สิปลูกแนวไม้ไทรนะครับอาจจะเป็นบักพร้าวนะครับขาไผ่ถิ่มนะครับไผ่เป็นไผ่กิมซุ่งนะครับ ที่ตัดไผ่ราคาไผ่ถิ่มให้มันตายแล้วปลูกบักพร้าวไว้นะครับ เพื่อ เป็น ได้กินได้อยากนำ ต้นนี้ก็5 ปีคือกันครับแต่ต้นน้อย แกนคัก โอ้ยเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้พ่อผมตัดต้นนี้ออกแล้วนะครับเนาะ ก็สิปลูกบักพร้าวไว้โอ้ปลูกตัดไผ่แล้วปลูกตัดต้นที่โล่งแล้ว ก็สิปลูกบักพร้าวนะครับปลูกพร้าวไว้ เพื่อได้กินในอนาคตข้างหน้าแล้วก็เป็นบังเป็นลมกันลมเลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ ต้นไม้ที่ปลูกใหม่เมื่อปีกายนะครับนี่ปลูกได้ปีหนึ่ง ก็ มันก็สิใหญ่นะครับใหญ่ขึ้น เป็นไม้มะฮอกกานีไม้ยางนานะครับนี่ พอห่มกกอันนั้นเฮ็ดให้ต้นไม้บ่ใหญ่นะครับ ก็ต้องตัดถิ่มตัดออก ต้นพร้าวนี่ก็3 ปี4 ปีนะครับต้นเท่าน้อยนี่ แต่ตอนนั้นนะ8-9 ปีแล้วนะครับก็พอได้กินไว้ ก็เลยว่าถ้าเกิดมาเฮามี สิปลูกต้นไม้ต้นกฐินนรงค์บ่เสียหลายนะครับหรือต้นยูคา ถินนรงค์กฐินเทพเทพานะครับจะทานได้สบายๆเลยนะครับงามๆตั้งด้านดั้งมวนให้ครับผมดั้งทานไม้นี่แหละครับไม้ถินนรงค์นี่ครับเสมอ ครับก็เป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับเนาะ เพื่อพี่น้องท่านใดที่มี ต้นไม้อยู่คือผมที่เกิดเอง แล้วก็มีต้นไม้อยู่ข้างๆนะครับให้ตัดก่อนนะครับก่อนที่มันสิตัดบ่ได้ คือตัดยากตอนนี้ยังตัดยากนะครับหมดมือครับได้แค่2-3ต้นนะครับกับต้นแก่อยู่ฝั่งหูนั่นหนึ่งนะครับ ต้นแก่กับคุ้มบ้านต้นแก่ก็เกิดเองนะครับ ไม้แก่ก็เป็นไม้ที่โอ้สุดยอดที่กันนะครับไม้แก่แข็งแกร่งครับเคยเห็ดฐานดังมาแล้ว นี่ต้นไม้พวกนี้ก็สิได้ใหญ่เพราะว่ามันบ่มีห่มนะครับบ่มีห่ม ก็สิใหญ่ขึ้นไปข้างหน้าเป็นอุโมงค์ต้นไม้น้อยๆนะครับ ระยะทางประมาณ15เมตรก็1 2 3 4 5 6 14ต้น15ต้นนะครับ ประมาณนี้15ต้นนี่ปลูกเสริมนะครับ เอาต้น อิหยังล่ะคือหยัง ซิมโอกนะครับมาปลูกเสริมลงต้นไม้อื่นมันใต้นะครับก็ต้นประดู เป็นขวยสานะครับสาเก่า เอาไผ่เอานี่ออกบักพร้าวพวกนี้ก็สิใหญ่นะครับ นี่ที่ปลูกไว้ก่อนเมื่อ2 ปี ปีนี้ปีที่2ครับบักพร้าวนี่ปีที่2แล้ว อีกต้นหนึ่งฟังนั่น เป็นสาน้อยๆนะครับแต่พอได้กินนะครับบางมือก็ใส่เบ็ดก็ถือปลาคอเนี่ยปลาดุกเนี่ย แล้วแต่นะครับปลาธรรมศาสตร์ ใส่เบ็ดไว้ พอได้กิน ไผ่ต้องเอาออกนะครับผมเพื่อ เคลื่อนยังล่ะ เพื่อให้ใหญ่บางแสงแห้งนะครับแล้วก็ปลูกมะพร้าวแทด นะพาเมืองสวนป่าวสันดาวเทียมนะครับน้อยๆเล็กๆพื้นที่2 ไร่ครึ่ง แต่มึงในโซนเดียวก่อนนะครับ นี่ไม้ประดูอุ้ยยังนอเจาะขนาดนี้ ไปได้เบิง มีแมงเจาะครับประดูเอาตู้หลายนะครับ ประดูแดงพวกนี้ แมงเจาะครับ บ่เป็นหยังปล่อยธรรมศาสตร์มันเลย ตัวนี้ก็5 ปีแล้วนะครับ5 ปีผ่านไป ใบเหมือนโกหก ต้นบักพร้าวแถวนี้นะครับมันก็สิใหญ่ถ้าเกิดบ่มีแสงบังนะครับ แสงบังแห้งกับบ่ไหว เฮ็ดให้ อิหยังล่ะ มันบ่ใหญ่บ่เติบโตนะครับ นี่เป็นหลุมพอเพียงแบบฉบับ ขุดแล้วเอามาเทนะครับเอาขยะอาหารการกินของเราล่ะ มาเทแล้วก็เอาเฟืองถมนะครับเฟืองถมให้หากพร้าวยอดเขียวเลยครับนี่ อันนี้ยอดเหลืองเลยยอดแก่ยอดเก่ายอดขึ้นไม้นี่เขียวอุ้มทุ่ม <laughs> ครับเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับเนาะอย่าปลูกไม้ไกลบ้านหลายกับบ่ดีครับแล้วเอาลงยาก แล้วก็ไผ่นี่ก็สมควรสางก้อนนะครับนี่ผมป้าถิ่มนะครับปีก้ายบ่ได้สางกับปีนี้เลยมันเป็นหกนะครับคือสิมีงูครับ แต่งูพ่อสมือนะครับผมงูป่า นี่ก็คือสวนป่า <coughs> สวนวสันต์ดาวเทียมครับนาแรง ก็ยังมีน้ำอยู่ครับมีน้ำพอได้ ตักหดต้นใหม่นะครับเนาะนี่เมืองน้ำนะครับ นาแรงของผม เลิกกูมูนะครับหน้าแถวนี้ ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับนี่ พอได้เก็บหอยอยู่ครับเก็บหอยไปกินต้มกินยามมันอยาก หน้าหน่อยๆนะครับหน้า2 ไร่ พื้นที่2 ไร่ครึ่งหน้าประมาณ ปะหน้าถึงอยู่บ่ครับไร่หนึ่งผมว่าประมาณยังเก่งกับไร่หนึ่งนะครับที่เหลือก็ เป็นป่าเป็นสระนะครับเป็นโคก นี่ครับบักพร้าว เว้าเรื่องโคกไม้แล้วก็เว้าต่อบักพร้าวนะครับเนาะ บักพร้าวที่เอาเศษขยะมาเทนะครับเนาะ นี่ครับเศษขยะมาเท ยอดแตกขึ้นมานี่สีเขียวเลยนะครับทุกต้นนะครับเบิ่งแล้ว ทุกต้นเลยนะครับยอดไม้เขียวปีนี้ก็ว่า สิมาลุ่งให้ถึงที่สุดนะครับให้มันอิ่มจุกไปเลยนะครับ ที่ขาวๆระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ล่มลงมากับ จุ่มปั๊มลงหดต้นไม้นะครับฝั่งนั้นก็เป็นป่า ครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับพี่น้อง ที่ปลูกต้นไม้ไกลเฮือน แต่ที่เป็นงาหลายๆนะครับงาหลายๆแล้วห่างใกล้ๆนะอันนี้ผมห่างประมาณ6 เมตรก็ยังคุมไม่หอดนะครับ ครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะแนวทางที่ว่า คิดไว้ว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับนี่คือสวนน้อยๆนะครับผม ขอบคุณพี่น้องมีสายสายเขียว ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องรายการคนกับปลา วสันดาวเทียมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ